พี่นาย
เอออะไรครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่ต้องมาขายของแล้วนะพอดีว่าเจ้าใหม่เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เจ๊จะให้มาเช่า
สัญญาเราทำไว้หนึ่งปีนะ
ไม่เกี่ยวนี่มันสิทธิ์ของเจ๊ ร้านของเจ๊
เห็นผมขายพิซซ่าดีหน่อยเจ๊ก็จะมาขึ้นค่าเช่า จะมายกเลิก
เอา อ่ะก็มันสิทธิ์ของเจ๊อะนี่มันร้านของเจ๊อะคนใหม่เขาก็ให้เขามาแล้วอะเขาจะให้ค่าเช่าสองเท่า
มันไม่ได้นะ
เอาให้สองเท่าไหมล่ะ
เอ้าเจ๊ถ้าอย่างนี้ผมมาเช่าเจ๊จะไม่ยกเลิกสัญญาผมแบบนี้เหรอ
อืมพ่อหนุ่มไม่ยกเลิกหรอกพอแล้วหยุดหยุดไม่ต้องปั้นละเดี๋ยวพรุ่งนี้ออกขนของออกไปได้เลย
มันไม่ได้นะ
จะไม่ได้ได้ไง
ใช่
เอา
ไม่ได้ครับ
แล้วคุณเป็นใครเนี่ย
ถ้าคุณทำสัญญาเช่ากับเขาแล้วหนึ่งปีคุณไม่สามารถขึ้นค่าเช่าได้ ไม่สามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลงสัญญาเช่าได้ ไม่งั้นจะถูก ผู้เช่าฟ้องร้องเอาจ้าตามกฎหมาย
งานเข้าเจ๊แล้วสิ
ใช่
แต่นี่มันร้านเจ๊นะ
ร้านเจ๊จะเจ๊ทำสัญญากับเขาแล้วจ้า
ต้องขอบคุณมากเลยนะครับที่มาช่วย
เจ๊ถ้างั้นผมไม่เอาด้วยแล้วนะ เดี๋ยวซวยไปด้วย
อะไรเนี่ย
โอ้ยไม่เอาหรอก
งานเข้า
ขอบคุณนะน้อง
ร้านก็ไม่ได้ผู้ก็ไม่ได้